1ถุงเนี่ย20 บาท ให้ถ้า1กรัมแบบเนี้ยนะก็จะประมาณนี้ใช่ป่ะ ให้พลังงานโดยประมาณ 500 กว่าแคลค่ะ 500 กว่ากิโลแคลอรี่ แต่โปรตีนจะได้อยู่ที่ประมาณ30 กรัมประมาณนี้ แต่แคลมันเยอะมาก แต่ถ้าสมมติว่าคุณกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์ คุณจะได้พลังงานจากไขมันที่น้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอิงแนะนำว่าถั่วเนี่ยไม่แนะนำเลย กินกรุบกริบได้อะถ้าถั่วหนึ่ง เอาแค่แบบถั่วลิสงนะ เมื่อกี้ที่เอิงบอกว่าเฮ้ยถั่วลิสงเนี่ยไขมันเยอะใช่ปะ ถั่วลิสงแค่3ฝักทุกคน3ฝักคืออะไรคือ3เม็ดอะ3เม็ดยาวๆอะทุกคนอะ3ฝักคืออันนี้นี่เห็นปะ3ฝักแบบนี้ค่ะ3ฝักหรือ10เม็ด ให้ไขมันอยู่ที่5กรัมแล้วค่ะ ถ้าใครจะกินถั่วเพื่อลดน้ำหนักเอิงแนะนำลองเปลี่ยนไปกินโปรตีนอย่างอื่น
อยากฟังความรู้ดีๆแบบนี้สามารถติดตามกันเอาไว้ได้นะคะ ส่วนใครที่อยากมาลดด้วยกันทัก